ครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เพิ่งลงมาจากเขานะครับ ก็ออกไปดู ม่งเห็ด ม่งเห็ดเห็ดเห็ดโคลนเห็ดขลั่นขเหลียงนะครับ เห็ดละโงกนะไม่รู้ว่าออกหรือเปล่าก็ไปดูแล้ว ก็ไม่ออกนะครับเห็ดไม่ออกนะ ก็เมื่อเช้านี้แดดแรงนะครับ ก็คิดว่าเห็ดจะออกนะแต่ก็ยังไม่ออกนะครับ อ่าก็เลยลงมาที่ทุ่งนาอีกแป๊บนึงนะครับมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าอยู่บนเขาเมื่อกี้ฝนไล่ลงมานะครับ ฝนก็ตกไล่ลงมานะครับ ก็มาดูในทุ่งนาก็โอ้โหนะ ก็มีแต่อ่า น้ำใสๆติดเต็มใบข้าวเลยนะครับนี่นะครับใสๆเห็นไหมนะกล้องเห็นไหมนะครับ ก็ฝนก็เพิ่งซาไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็แสงก็เริ่มน้อยลงทุกทีทุกทีแล้วนะครับก็กล้องผมมันก็ไม่ค่อยจะเห็นชัดแล้วเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามัน ก็มันเป็นกล้องรุ่นเก่าเนาะก็ถ้าเกิดว่าแสงน้อยๆมันก็จะไม่เห็นแล้วนะครับมันก็จะมืดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินสูงๆอีกหน่อยนึงนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะอย่างนี้นะครับครับ อ่าครับ ดูข้าวก็เขียวมืดนะครับเขียวมืดเลยนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงของเป็นแปลงนาข้าวของคุณแม่ผมนะครับ ก็แกก็เครียดเหมือนกันเพราะว่า ข้าวแกก็เขียวนะข้าวแกก็เขียวเกินนะครับ ก็กลัวว่าข้าวจะเผื่อใบนะครับ ครับ ก็ต่างคนก็ต่าง ต่างกังวลใจนะครับในช่วงนี้นะที่ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับฝนตกไม่หยุดเลย นะครับ ก็คิดว่าวันนี้วันนี้ไม่มีฝนแล้วนะนะครับ ก็ยังตกมาอยู่จนได้นะครับวันนี้วันที่นะครับ ยี่สิบสี่กันยายนนะครับยี่สิบสี่กันยายนนะครับ ก็คิดว่าฝนมันน่าจะซาแล้วก็ยังตกอยู่นะครับ เนี่ยครับข้าวไม่มีความเหลืองเลยนะครับมีแต่ใบเขียวแล้วก็มีละอองน้ำ หยดน้ำนะหยดน้ำก็ติดตามใบข้าวนะ กล้องผมมันอาจจะดูแบบเหลืองๆนะแต่ว่าความจริงแล้วมันเขียวมืดตึ๊บเลยนะครับตรงนี้นะนะครับ ว่าผมถ่ายตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แปดนาทีเก้านาทีแล้วนะครับสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ คือเวลาตอนนี้มันก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับห้าโมงเย็นนะ ดูบรรยากาศห้าโมงเย็นนะเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าทางภาคอื่นจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ที่ผมอยู่เนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วนะโอ้โหเนี่ยครับ มืดแล้วนะครับห้าโมงเย็นเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าหกโมงเย็นครับหกโมงเย็นเนี่ยมืดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าออกจากบ้านมาหกโมงเย็นเนี่ย <coughs> เราต้องพกไฟฉายติดตัวแล้วนะครับจะเดินตรงเตงตรงเตงมาไม่ได้แล้วนะครับ คิดถึงอตอนเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์อาทิตย์ก่อนนะครับ ทุ่มหนึ่งอะนะครับ ก็ยังมีแสงสว่างอยู่เลยนะครับจากดวงอาทิตย์นะ แต่ตอนนี้หกโมงเย็น ก็ ทุ่มทิมแล้วทุ่มทิมก็คือสลัวสลัวนะครับสลัวสลัวคือคือทุ่มทิมนะ คือภาษาบนเขาบนดอยบ้านนอกบ้านนาที่ผมเรียกนะมันจะหกโมงนี่ก็คือ แดดจะทุ่มทิมทุ่มทิมแล้วนะ คือว่าถ้าเกิดว่าคนพูดกันว่าโอ้บ่ต้องไปแล้วไอ้เนาะ มันช่วงเวลานี้มันก็ ทุ่มทิมแล้วเอาไปใส่ไปต้อยนะครับ อันนี้คือภาษาเหนือที่พูดกันบนเขาบนดอยนะนะครับ คือแสงมันจะหมดแล้วนะ คือย่นเวลาลงมาหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงจาก จากหนึ่งทุ่มก็มาหกโมงเย็นนะครับก็ย่นเวลาหนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะครับ นะ ก็คิดว่าทางภาคอื่นก็น่าจะ คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนี่แหละนะครับก็จะเหมือนเหมือนกันนี่แหละเหมือนผมตอนนี้นะ ก็ที่แสงแดดมันแสงแดดมันจะหมดเร็วนะครับ <coughs> นะ ก็แสงแดดมัน อากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงนะผมคิดว่ามันจะดีแล้วนะตั้งแต่ ตั้งแต่กลางกลาง กันยายนแล้วมั้งนะครับที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นนะครับ ผมก็ว่าข้าวมันจะตั้งท้องในช่วงนั้นแล้วนะแล้วก็ เตรียมใส่ปุ๋ยรับรวงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงวันที่สิบแปดนะผมที่ผมใส่อะนะครับสิบแปด เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงก็คือว่านะครับ ตอนกลางคืนมันจะยาวนานกว่าตอนกลางวันนะครับแล้วก็ข้าวก็ กลมนะกลม บางต้นก็กลมดิกเลยนะครับพร้อมที่จะตั้งท้องแบบเต็มที่เลยนะครับก็ใส่ปุ๋ยรับรวงไปช่วงนั้นก็ พอเหมาะพอเจาะแบบเป๊ะเลยนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปนะครับฝนก็ส่งท้ายมานะครับ ไม่หยุดเลยนะครับ ฝนลูกแล้วลูกเล่าพายุแล้วลูกเล่านะนะครับ ตัวนี้อะไรพายุอะไรชื่ออะไรไม่รู้โซกซาอะไรไม่รู้มันจำไม่ได้แล้วนะมันก็มันมีหลายลูกหลาย พายุมันมาหลายลูกนะครับ มาหลายลูก คือข้าวที่จะตั้งท้องในตอนนี้นะครับก็ชะงักนะครับ ข้าวตั้งท้องตอนนี้ชะงักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมไม่ต้องเดาเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะข้าวชะงักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นะข้าวก็กลมบ้างไม่กลมบ้าง ไอ้ที่กลมก็กลมเหมือนเดิมนะครับไม่กลมกว่านี้แล้วนะครับไอ้ที่เหลี่ยมก็เหลี่ยมเหมือนเดิมครับไม่เหลี่ยมกว่านี้แล้วนะครับ คือในลำต้นเนี่ย ต้นข้าวไม่สนใจแล้วที่จะกลมไม่กลมนะครับ ข้าวไม่สนใจนะครับข้าวสนใจแต่ใบอย่างเดียวนะครับ สนใจแต่ใบอย่างเดียวนะครับ ยิ่งเราใส่ปุ๋ยรับรวงไปด้วยแล้วครับข้าวก็ได้กินปุ๋ยนะ แล้วก็สอง ฝนตกด้วยไนโตรเจนเติมเข้ามาที่ต้นข้าวแล้วก็ใบข้าวก็ดูดซึมไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ นะ ข้าว ได้สองอย่างนี้เข้าไปนะครับข้าวจะไม่สนใจในลำต้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ดูลำต้นนี่นะ ผมก็เดินดูหลายรอบนะสังเกตดูแล้ว มันเหมือนเดิมนะมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยไม่ไม่มันไม่เหมือนช่วงห้าวันที่แล้วนะ ต้นเดียวกันนะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วนะผมใส่ปุ๋ยรวง อ่า อย่างวันที่สิบสี่นะสิบสี่ปั๊บมาจับดูนะต้นมันเริ่มกลมนิดๆเหลี่ยมไม่ค่อยมีนะ อีกห้าวันมาดูโอ้โหกลมดิกเลยกลมแบบกลมแบบว่ากลมดิกเลยนะครับ กลมเลยอ่ะต้องท้องแล้วอ่ะนะครับ แค่เวลาแค่สี่ห้าวันนะมันเร็วมากเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นมานะครับได้ฝนนะครับลากยาวมาถึงตอนนี้นะ ข้าว ข้าวไม่เปลี่ยนแปลงครับข้าวมันชะงักไปเลยนะครับ ไม่กลมเพิ่มนะแล้วก็ที่เหลี่ยมก็ไม่ไม่กลมนะ ไอ้ที่กลมก็ไม่กลมเพิ่มไอ้ที่เหลี่ยมก็เหลี่ยมเท่าเก่าคือมันหยุด stop เลยอะครับ stop พื้น stop คือเบรกเลยอะครับ เบรกเลยนะครับ คือไปเน้นใบอย่างเดียวนะมาดูใบเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูครับดู มันเขียวตึ๊บเลยอะเขียวตึ๊บเลยโอ้โห มันเขียวแบบว่าปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สองกระสอบ นะครับคูณสองเท่านั่นแหละนะนะ คือตัวนี้ผมถ่ายเนี่ยตอนนี้มัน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 แสงมันน้อยนะเพื่อนอาจจะดูว่ามันไม่เขียวเท่าไหร่นะครับ เขียวติดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย แต่ในภาพจริงกับภาพในกล้องเนี่ยมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายในช่วงที่แสงมีแสงแดดนะนะครับ เอาคลิปก่อนผมถ่ายตอนช่วงบ่ายโมงกว่านะครับอันนั้นนี่ก็เขียวอยู่นะครับ เขียวแบบนั้นแหละนะครับแปลงนี้ก็เขียวแบบนั้นแหละนะครับคลิปก่อนที่ผมลงไปนะครับ แต่แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งแปลงนี้เป็นของแม่ผมนะครับก็เขียวแม่นแบบนั้นแหละนะครับ จะออกเขียวกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแปลงนี้นะนะครับผมก็ เอ่อยังแปลกอยู่แปลงนี้มันเขียวมากเลยเขียวกว่านะครับ ดูเนี่ยนะฮะ ก็ภาวนาให้ใบมันยังชี้ตรงอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าให้มันโค้งงอเลยนะครับถ้าเกิดว่าฝนผ่านไปแล้วนะนะครับ ถ้าเกิดว่า ใบมันเนี่ยดูความหนามันนะถ้าเกิดว่าใบมันแค่นี้นะถ้าเกิดว่ามันหนากว่านี้ แล้วก็เกิดว่ามันโค้งอย่างนี้นะ มันพากันโค้งอย่างนี้กันหมดนะโอ้จบเลยนะครับ ข้าวปีนี้ก็อาจจะไม่ได้เมล็ดนะครับ ก็อาจจะได้แต่เมล็ดลีบนะ อ่าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะได้แค่ห้าสิบห้าสิบนะครับ จากประสบการณ์ที่เคย เห็นมานะนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละก็เลยอยากถ่ายทอดนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะก็เป็นประสบการณ์นะครับ การทำข้าวเนี่ยมันก็มี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะผมก็พยายามที่ถ่ายทอด ในสิ่งที่ผมรู้นะครับให้แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพื่อเป็นประสบการณ์แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้เอาไปพิจารณานะครับในแปลงข้าวของตัวเองนะครับอ่า ท่านก็ไม่ต้องเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็แค่ถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนะ วิชาการก็ไม่เกี่ยวนะวิชาการไม่เกี่ยวนะครับวิชาการก็มีแค่นิดเดียวนะผมก็เอาเรียนประสบการณ์ไว้ก่อนนะครับ เอาคลิปนี้ก็แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับขอลาไปกับบรรยากาศยามเย็นนะครับสวัสดีครับ